ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับ กับ Channel รีวิวพระนะครับ ท่านไหนทันราคานี้ ฟังผมให้ดีนะครับนะ ท่านไหนฟังราคานี้ เก็บได้ให้รีบเก็บนะ แต่หากราคานี้ท่านไหนไม่เอา ท่านจะเสียใจในภายหลังนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณหมึกท่าพระจันทร์นะครับ บรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องท่าพระจันทร์ และอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ รุ่นนี้ผมจะบอกว่ามวลสารเยอะมาก มวลสารหลักร้อยล้าน และเซียนใหญ่เบอร์ต้นเก็บกันคนละ 10 ลัง อยู่กับคุณโทนบางแค 10 ลัง อยู่กับอาจารย์ต้อย อยู่กับคุณบอย อยู่กับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ที่เป็นเซียนพระในวงการเล่นหารุ่นนี้หมดนะครับนะ รอแค่เวลาที่คุณโทนจะเอาออกมา และก็เปิดประมูลในเพจเขา แล้วราคามันก็ดีดขึ้น โด่งขึ้น แล้วท่านจะมาถามหาราคานี้ก็คงไม่มีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือยอดให้จับจองน่าจะประมาณ 40 ลุ้นโดยประมาณ นี่คือเหรียญโคตรเศรษฐี ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงรายนะครับ หนึ่งลังเขาจะมี 50 เหรียญนะครับ หนึ่งลังมี 50 เหรียญ แล้วก็มีสองพิมพ์นะครับ ได้ลุ้นเนื้อ แล้วก็ได้ลุ้นพิมพ์ด้วยนะครับ มีพิมพ์เหรียญนั่งพานโคตรเศรษฐี และพิมพ์พระปิดตาโคตรเศรษฐีนะครับ ถ้าแกะเจอทั้งสองพิมพ์นี่ก็ดีเลยนะครับ เอาไปเลี่ยมนะ ห้อยด้วยกันเป็นคู่เป็นชุดเลยนะครับ หนึ่งลังนั้นเขาการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะครับ เนื้อเงินผิวกระจกหนึ่งเหรียญ นวะโลหะเต็มสูตรหนึ่งเหรียญ นวะ แล้วก็ปิดตาหนึ่งเหรียญที่เป็นนวะนะครับนะ อย่างละหนึ่งเหรียญนะครับ ผมได้มาสองลังนะ ผมจะแกะทั้งสองลังนี้คละเข้าด้วยกัน จะได้ 100 ลุ้นนะครับ 100 เหรียญนะครับ ก็จะได้การันตีทั้งหมดเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำสองเหรียญ เนื้อเงินผิวกระจกสองเหรียญนะครับ แล้วก็นวะก็รวมเป็นสี่เหรียญนะ เพราะว่านวะก็จะมีนวะเป็นนวะนั่งพานหนึ่งเหรียญ นวะพิมพ์ปิดตาหนึ่งเหรียญนะ รวมสองนะฮะ แล้วก็สองลังคละเข้าด้วยกันก็รวมเป็นนวะสี่เหรียญนะครับ เงินหน้าทองคำสองเหรียญ เงินลงยา เงินผิวกระจกสองเหรียญนะครับนะ ลุ้นกันมันๆ เลยนะครับ เพียงลุ้นละ 700 บาท ท่านไหนรับสามลุ้น 2,000 บาท จัดส่งฟรีนะครับ พระปลุกเสกแล้ว เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำการ อันนี้คือรายการแถมยกลัง เดี๋ยวจะแกะรายการแถมยกลังให้ชมนะครับ นี่คือแถมยกลังสุดพิเศษจากคุณหมึกท่าพระจันทร์ครับ งานดีสุดพรีเมียมนะ เป็นเนื้อเงินงามๆ ครับผม นี่นะ เนื้อเงินปิดตาครับ สวยมากนะ เลข 316 ครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่าเขาประมูลกันจบเนี่ย 3,000 นะครับ เนื้อเงินแถมยกลังนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะ เดี๋ยวผมแจ้งราคา ท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ ผมมีมาสองลังนะครับ มีแค่สองลังนี้ ไม่มีอีกแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นนวะครับผม เพราะรายการแถมยกลังนี่ก็ลุ้นงาน ลุ้นระหว่างเงินกับนวะ แล้วก็ลุ้นพิมพ์ด้วยนะครับ นี่เป็นนวะ เป็นพิมพ์นั่งพาน ด้านหลังเป็นพระปิดตาครับ อย่างนี้ สวยๆ อย่างนี้นะ อันนี้เลขอะไร 316 นะครับ นี่ 316 นะครับ นี่ สวยๆ นะ เป็นพิมพ์นวะนะครับ ใครได้ไปนะ เก็บได้ให้รีบเก็บนะครับ ราคานี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เขาประมูลกันเนี่ยนะ ใน TikTok เนี่ย ในเพจใหญ่ๆ เขาเนี่ยนะครับ องค์หนึ่งเนี่ยมีพันขึ้นนะครับ นี่รุ่นละ 700 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ อ่ะ ทีนี้ขออนุญาตทำการตัดลังเลยนะครับ ลังก็เป็นลังอย่างดีนะครับ ลังพรีเมียมเลย อ่ะ ขออนุญาตคละเนื้อให้ทุกท่านชมนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์ติดมานะครับ เป็นสติกเกอร์ที่เป็นซีลนะ ซีลหุ้มนะครับ ตัดปุ๊บนะครับ ก็เปิดขึ้นมา ก็จะ นี่นะครับ 50 ลุ้นนะครับ ไม่มีการทำตำหนิ รายการการันตีมานะครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ่ะ โอเค น่าจะไม่มีการทำตำหนิมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ 100 ลุ้นนะครับ 50 ลุ้น ลังแรกนะครับ ขออนุญาตแกะลังที่สองนะครับ แล้วก็กล่องนี้ก็ทำมาสวยด้วยนะครับ กล่องนี้ทำมาสวยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นะครับ ไม่มีการทำตำหนิมาเนาะ อ่ะ ขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ นี่นะครับ 100 ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับ น่าจะเหลือว่างประมาณ 40 ลุ้น หลังจากผมลงคลิปไปวันนี้ ผมเชื่อเลยว่าไม่เกิน 2 วัน ผมเชื่อเลยว่าพระรุ่นนี้ไม่เกิน 2-3 วันหมดแน่นอนนะครับ อ่ะ นะ พระดีขนาดนี้ วาระดีขนาดนี้ครับ วัตถุประสงค์ก็คือนะครับ บูรณะวิหารหลวงลายคำ วัดแสงแก้วโพธิญาณที่ถูกไฟไหม้นะครับ นะ ได้รับความเสียหายมากเลยนะครับ นะ พี่หมึกท่าพระจันทร์นะ ก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอริยชาตินะ ท่านก็ไปช่วยนะ พระครูบาสร้างวัดนะครับ ได้รับความเสียหายมากนะครับ ใครที่อยู่ทางเชียงรายหรืออยู่แถบนั้นน่าจะรู้ดีนะครับ ครูบาท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านช่วยเหลือสังคมนะ ช่วยการกุศลมาอย่างมากมาย ทั้งวัดวาอารามต่างๆ โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีอนามัยนะครับ สอบถามคนในพื้นที่ได้นะ ท่านครูบาอริยชาตินี่ท่านเป็นเกจิดังนะ เป็นเกจิหนุ่มนักพัฒนานะครับ แล้วก็มีพุทธาคมเข้มขลังนะครับ 100 รุ่นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ เหลือประมาณ 40 รุ่นสุดท้ายโดยประมาณ ท่านไหนทันราคานี้ก็ถือว่าท่านโชคดีครับนะ ตอนนี้ประมูลกันต่ำๆ เนี่ย ในกลุ่มของครูบาอริยชาติเนี่ย เขาจะเปิดกันรุ่นละพันนะครับ แล้วก็แกะประมูลกันเนี่ย เนื้อทองแดงล่างๆ นี่ก็จบกันเป็นพันนะครับ อ่ะ ค่ากันเท่านี้พอเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะให้ชมสักสามรุ่นแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าแกะสามรุ่นแล้วไม่เจอสองพิมพ์ก็จะแกะหก แต่ถ้าแกะแล้วเจอทั้งสองพิมพ์ ทั้งพิมพ์ปิดตาและพิมพ์นั่งพาน ก็จะแกะแค่สามรุ่นพอนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชมนะ เดี๋ยวแกะให้ชม ให้ท่านดูความสวยนะครับ เป็นเนื้อสัตตโลหะหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบขาว เป็นพิมพ์ปิดตานะครับ นี่ สวยมากครับทุกท่านเห็นไหม สวยนะฮะ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะครับ นี่หลังยันต์นูนๆ แบบนี้เห็นไหม โอ้ ยันต์สวยมากนะครับนี่ โห นะครับนี่ อ่ะ โอเคนะครับ องค์แรกผ่านไป ถ้าเกิดว่าเปิดเจอทั้งสองพิมพ์นะครับ ก็จะแกะแค่สามลุ้น มาดูกันว่าจะเป็นพิมพ์นั่งพานไหมนะครับ เปิดขึ้นมา เอา เป็นปิดตาอีกแล้วนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยาขอบฟ้า ลงยาจีวรครับ นี่ พิมพ์สวยนะครับ ใครได้ทั้งสองพิมพ์เนี่ยเอาไปเลี่ยมใช้พร้อมกันได้เลย มวลสารหลักร้อยล้านนะครับ มวลสารพระเก่าของพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังมากมาย ตามในคลิปที่ผมลงให้ท่านดูนะครับ มวลสารเยอะมากรุ่นนี้ อ่ะ อีกสักลุ้นว่าจะเจอเหรียญนั่งพานไหมนะครับ ถ้าไม่เจอคงต้องแกะเป็นหกนะครับ ถ้าเจอก็แกะแค่สาม อยากให้ท่านดู นี่เป็นนั่งพานนะครับ นะ คงได้แกะแค่สามนะครับ นี่เป็นทองแดงโบราณ อย่างนี้ก็สวยนะลูกค้าเห็นไหม ทองแดงโบราณ ผิวโบราณแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม พิมพ์หลังสวยมากนะครับ นี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ไปแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะ ทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับ ผมจะจัดส่งให้วันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ พระเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ ตอนนี้รายการลุ้นยอดจองน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 40 ลุ้นโดยประมาณนะครับ ทีนี้เรามาดูรายการแถมยกลังนะครับ แถมยกลังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะพรายเงินนะครับ นวะพรายเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะฮะ นวะโลหะพรายเงินสวยๆ นะครับ แถมยกลังเลข 316 นะ สวยๆ ครับ หลังปิดตา นี่นะ 316 ครับ นวะโลหะ สวยๆ นี่ประมูลกันจบนี่ 3,000 นะครับ นี่ หน้าสวยๆ ครับ ผลงานของคุณหมึกท่าพระจันทร์นะ เซียนพระเบอร์ใหญ่ของเมืองไทยนะ มีฐานแฟนคลับ มี FC มากมายทั้งในและต่างประเทศนะ คุณหมึกท่าพระจันทร์นะครับ บรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องท่าพระจันทร์นะครับ นี่เลย รุ่นนี้ต้องบอกว่าเซียนใหญ่เซียนพระนี่เก็บกันเงียบเลยนะฮะ คุณโทนนะ มีเป็น 10 ลังเลยนะครับ อยู่กับอาจารย์ต้อย อาจารย์นะฮะ พยับนี่นะก็มีนะครับ เขาก็มีเก็บไว้เก็บเงียบกันเลยนะ เมื่อไหร่ที่คุณโทนเอาออกมาไลฟ์สดประมูลเนี่ยนะ ราคามันจะมิ่งนะฮะ แล้วก็ท่านก็จะหาราคานี้ไม่ได้นะครับ เนื้อนวะเหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 1,500 บาทครับ ท่านไหนจะรับแจ้งเข้ามาครับ ราคาแบ่งปันสุดๆ ครับ เขาประมูลกันจบนี่ 3,000 แน่นอนครับ องค์นี้เปิดเอาไว้ที่ 1,500 บาท นวะโลหะแถมยกลังสวยๆ ครับ ดู ดูฮะ สวยๆ งามๆ ครับ ดู สวยครับ ดูนะ ผิวสวยๆ นวะโลหะพรายเงินด้วยครับ นี่นะ สวยมาก หลังปิดตาเลข 316 นะครับ ลงท้ายเลข 6 เลขการเงินสวยๆ นะครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเองนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งองค์จะเป็นเนื้อเงินครับ เนื้อเงินเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ พิมพ์ปิดตานี่ครับ เป็นเนื้อเงินผิวกระจกครับ สวยๆ นะฮะ เนื้อเงินผิวกระจกนะครับ ขออนุญาตตัดถุง นี่นะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับ เนื้อเงินผิวกระจกหน้าตาเป็นอย่างไร อ่ะ นี่ครับ สวยมากครับ ดู ดูฮะ ดูความสวยความแวววาวของเนื้อเงิน คุณหมึกท่าพระจันทร์ครับ ตอกข้อภาษาจีนสองตัวครับ ด้านหลังยันต์สวยมากนะ ยันต์นกยูงทองนะ นะครับ เลข 316 เอ้า นะครับ นะ <laughs> เลข 316 นะครับ ใช่เลขตัวเดียวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเลขเมื่อกี้หน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว ใช่ 316 หรือเปล่า เป็นเลขตัวเดียวกันนะลูกค้าเห็นไหม 316 นะครับ เอ้า นะครับ เลขตัวเดียวกันเลย แสดงว่ามาเป็นชุดกันเลยนะครับ เนี่ยนะ มาเป็นชุดกันเลยครับ องค์นี้ก็ 316 ครับผม นี่ นี่เห็นไหม 316 ครับ ใครได้ไปก็เอาไปเลี่ยมนะ เอาไปเลี่ยมคู่กันเลยนะ นี่ 316 ครับ โคตรเศรษฐีครับ นี่ครับ ครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณ พ.ศ. 2567 ครับ สวยๆ ดูฮะ สวยมากนะฮะ นี่คือเนื้อเงินผิวกระจกครับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 2,000 บาทครับ ท่านไหนรับแจ้งมานะ รับไปครับ 2,000 บาทครับ รายการนี้สวยๆ เห็นนะ สวยมาก ดูความแวววาวของเงินครับ ดู สวยจริงครับ เหรียญจริงสวยมากนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ เดี๋ยวผู้มากบารมีเขาจะติดต่อเข้ามานะครับ อ่ะ นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการลุ้นเนื้อ รายการลุ้นเนื้อที่เราแกะโชว์เมื่อสักครู่นี้มีอยู่ทั้งหมดสามเหรียญนะครับ เป็นปิดตา แล้วก็มีนั่งพานด้วย เจอปิดตาสององค์นะครับ อันนี้คือเนื้อสัตตโลหะหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบขาวครับ สัตตโลหะหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบขาวฮะ นี่ สวยๆ โอ้ ดูความสวยครับ ยังกับหน้ากากทองคำเลยนะฮะ อันนี้เลข 770 ครับผม เลข 770 ผมว่ายันต์เนี่ยสวยนะ ยันต์สวยมากนะครับ เลข 770 นี่สวยมากครับ พิมพ์ปิดตานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องจมูกนะครับ จมูกยังไงก็สวย เพราะว่าไม่เห็นจมูกนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเลยนะ สวยมากนะ ไปเลี่ยมคู่กันเลยนะ ปิดตานะครับ เลี่ยมเป็นสามห่วงนะ สามห่วงตรงปิดตาแล้วก็ห้อยลงมาเป็นนั่งพานนะ สวยมากนะครับนี่ นะ เป็นเนื้อสัตตโลหะหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบขาวครับ เหรียญนี้ท่านไหนจะรับนะ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับ เปิด 1,000 บาทครับ สัตตโลหะหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบขาวครับ 1,000 บาทท่านไหนรับแจ้งมาครับ โอเคนะครับ เลือกกันเลยนะครับ ท่านไหนจะรับองค์ไหนนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ องค์นี้เดี๋ยวขออนุญาตหามีดแกะก่อน เป็นเนื้ออัลปาก้าครับผม เป็นพระปิดตาเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ แล้วก็ฝังพลอยแดงด้วยครับ นี่ ลงยาฟ้า ลงยาจีวร แล้วก็ฝังพลอยแดงด้วยครับ นี่ นี่ครับ เนี่ย ฝังพลอยแดงด้วยนะครับ สวยมากนะครับ ดู เนื้ออัลปาก้าครับ เลข 1721 ครับ เปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับ เลข 1721 ครับ ท่านได้รับแจ้งมาครับ 1,000 บาทครับ ถ้าแกะแล้วราคาเปลี่ยนแน่นอนครับ ตอนนี้ถ้าเนื้อนี้เขาประมูลกันเนี่ย มี 1,500 ครับ มี 1,500 ขึ้นนะครับ ผมเปิดไว้ 1,000 บาทครับ ฝังพลอยแดงสวยๆ พลอยแดงหรือม่วง ออกม่วงๆ นะฮะ สวยมากนะครับ นี่ครับ เนื้ออัลปาก้าเลข 1321 เปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ รายการลุ้นเนื้อลุ้นละ 700 บาทครับ สามลุ้น 2,000 บาท ท่านไหนจะรับกี่ลุ้น แจ้งเข้ามานะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ คิดว่าภายในวันสองวันนี้หมดแน่นอนนะครับ องค์ถัดไป อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ พิมพ์นั่งพาน เนื้อทองแดงพิมพ์นั่งพาน มาดูกันว่าเนื้อล่างสุดเป็นยังไงนะครับ หน้าตาความ อุ้ย ลูกค้าดูฮะ ดูหน้าครับ ดูหน้าครูบาอริยชาติ โอ้โห คมมากครับ ดูความคมครับ ดูหันเอียงข้างดู ดูนั่งพาน ดูความคมฮะ ดู เห็นนะ เห็นจมูก เห็นปาก เห็น โอ้โห สวยมากครับ ดูความคมของเหรียญครับ โห นี่ทองแดงนะฮะ นี่ทองแดงนะทุกท่าน ทองแดงอะไรจะสวยคมขนาดนี้ ดูฮะ ดูความสวยคมของทองแดงครับ ดู แล้วยันต์นี่สวยมากนะ เขาเรียกทองแดงอะไร ทองแดงโบราณนะ เลข 41 นะครับ นี่คือผิวทองแดงโบราณนะครับ สวยมากนะครับ โคตรเศรษฐีครับ เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้เท่ากับรายการลุ้นนะฮะ ให้ที่ 700 บาทครับ เหรียญนี้ รับไป 700 บาท สวยมากนะฮะ ใครชอบผิวเดิมๆ แบบนี้ ไม่เสริมเติมแต่งนะครับ สวยๆ แบบนี้ รับไปที่ 700 บาทนะครับ นี่นะ นั่งพานนะครับ แล้วก็มีพญานกยูงทอง นี่คือสไตล์สายเหนือนะครับ สายล้านนานะครับ นะ สวยมาก ดูครับ ดูฮะ โอ้โห ความสวยนี่ เนี่ยผมอยากให้ท่านเห็นเอียงข้างดูนะ เนี่ยดูความสวยครับ ดูหน้าครับ เห็นเป็นหน้าแบบโผล่ออกมาแบบ โอ้โห คมมากเลยนะ เนี่ยสวยจริงครับ ดู สวยมากนะครับ สวยครับสวยนะ เปิดเอาไว้ที่ 700 บาทครับ เท่ารายการลุ้นไปเลย ส่วนรายการลุ้นเนื้อก็ลุ้นละ 700 บาท 3 ลุ้น 2,000 บาท ท่านไหนอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไร ก็แจ้งเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ